ตามรอยหลวงพ่อรวยแห่งวัดมาบตาพุต จังหวัดระยอง อัญมณีแห่งดินแดนบูรพาทิศ ตามรอยตำนานแผ่นดิน หากเอ่ยนามของ พระครูสุขุม ธรรมธาดา หรือหลวงพ่อรวยอัคคสาโร เจ้าอาวาสแห่งวัดมาบตาพุตแล้วย่อมเป็นที่ประจักษ์ว่าท่านคือพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นนักพัฒนาอีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของ พุทธศาสนิกชนของมาบตาพุตจังหวัดระยอง และเป็นที่เคารพของประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นเส้นทางชีวิตของท่านนั้นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง หลวงพ่อรวย เกิดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ ปีพุทธศักราช 2477 ปีระกา ณ บ้านทุ่งตะโนด ตำบล เนินพระ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง มีจำนวนพี่น้องร่วมกันทั้งสิ้น 9 คน หลวงพ่อท่านเป็นชาวระยองตั้งแต่กำเนิด โดยในวัยฉกรรจ์ท่านได้มีโอกาสเข้ารับราชการทหาร ตามหน้าที่ของลูกผู้ชายไทย หลังปลดประจำการ เป็นที่เรียบร้อย ประกอบกับเป็นช่วงที่อายุครบบวช ท่านจึงได้ตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ในวันที่ 8 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2501 ณ พัทธสีมาวัดเนินพระ ตำบลเนินพระ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง โดยมีพระครูวิจารณ์ธรรมกิตติ หรือหลวงปู่หิน วัดหนองสนม เป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระปลัดกิมหลง วัดโขดทิมทาราม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระสมุชอ้อน วัดเนินพระ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เดิมทีหลวงพ่อมีความปรารถนา ที่จะขออุปสมบทเป็นเวลาเพียง2 พรรษา แต่คงเป็นด้วยเพราะ บุญญาบารมี และจะได้เป็นหน่อเนื้อแห่งพุทธองค์ ผสมกับมหากุศล ที่เคยสร้างสะสมไว้ในครั้นอดีตกาล จึงทำให้หลวงพ่อท่าน บังเกิดความซาบซึ้งในรสแห่งพระธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นเหตุให้ท่านได้ครองสมณเพศ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ของชาวบ้านอยู่เรื่อยๆ จวบมาจนถึงปัจจุบัน ในการแรกท่านได้จำพรรษาที่วัดเนินพระ ต่อมาได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดมาบตาพุต ในปีพุทธศักราช 2504 และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส ในปีพุทธศักราช 2507 เป็นต้นมา หลวงพ่อรวยแห่งวัดมาบตาพุตท่านนี้ ท่านเป็นศิษย์สายตรงของพระครูวิจารณ์ธรรมกิตติ หรือที่สาธุชนรู้จักกันในนามหลวงปู่หินวัดหนองสนม ซึ่งเป็นยอดเกจิอาจารย์คณาจารย์ผู้เรืองเวทแห่งจังหวัดระยอง ซึ่งกิตติศัพท์ร่ำลือด้านพระเวทนี้เรียกได้ว่าเข้มขลังยิ่งนัก โดยเฉพาะ ด้านคงกระพันชาตรี จึงขนานนามหากใครมีวัตถุมงคลของหลวงปู่หินไว้ติดตัว เชื่อกันว่า ไม่มีวันเสียเลือดเสียเนื้อให้ใคร แม้แต่แมลงวันก็ไม่ได้มีโอกาสได้ตอมเลือด ด้วยพระท่านได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมจากหลวงปู่สัง เท่าวัดกงจีน ปรมาจารย์ผู้เรืองเวทแห่งจังหวัดระยอง และเป็นปู่แท้ๆของหลวงปู่ทิมวัดละหารได้ เทพเจ้าแห่งภาคตะวันออกอีกที สำหรับทำเนียบวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยที่น่าสนใจ และน่าเสาะแสวงหามาพกพาบูชาติดตัว ประกอบไปด้วย รุ่นหนึ่ง เหรียญเสมา สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2559 หลวงพ่อสิริมายุครบ 82 ปี ซึ่งเป็นรุ่นที่หลวงพ่อดูแลในเรื่องการจัดสร้าง และรูปแบบของเหรียญ รวมถึงการลงมือต่อโขดด้วยตนของตนเอง และถือได้ว่าเป็นรุ่นแรกของวัดมาบตาพุต รุ่น 2 เหรียญเจริญพร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2560 ทรงเหรียญรูปไข่เจริญพร บนเต็มองค์ ส่วนรุ่น 3 เป็นเหรียญเสมาพิมพ์หัวเสือ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2561 รุ่นนี้ตรงกับอายุท่าน 8 รอบของหลวงพ่อซึ่งมีอายุ 84 ปี เหรียญรุ่น 4 เหรียญมังกรเจ้าสัวรวยพันล้าน สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2562 เป็นเหรียญที่มีใบหน้าคล้ายคลึงหลวงพ่อมากที่สุด ซึ่งประวัติโดยรวมของหลวงพ่อท่าน มีการสร้างวัตถุมงคล ในหลายๆรุ่นหลายๆเหรียญ ซึ่งก็เป็นที่นิยมชมชอบศรัทธา ของเหล่าศิษยานุศิษย์ โดยเฉพาะ หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธนี้ ท่านก็ได้สืบทอดวิชาสรรพวิชาในสายภาคตะวันออก ซึ่งในปัจจุบันนี้ท่านเริ่มมีชื่อเสียง โด่งดัง มีผู้นิยมไปกราบไหว้ เพื่อขอพรขอความเป็นสิริมงคลจากหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุธอย่างเนืองแน่นไม่ขาดสาย และก็เริ่มมี ศิษยานุศิษย์ผู้ที่สร้างวัตถุมงคลต่างๆได้ไปขอความเมตตาจากหลวงพ่อ ให้ท่านได้ปลุกเสก ลงอักขระเลขยันต์ลดน้ำมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งที่กระผมได้นำมากล่าวนี้ เป็นเพียงวัตถุมงคลที่เป็นช่วงแรกๆของที่หลวงพ่อท่านได้สร้าง และปัจจุบันนี้ก็มีการจัดสร้างขึ้นมาหลายรุ่น ซึ่งท่านก็เมตตาให้ความ ในการปลุกเสก เพื่อสงเคราะห์ศิษยานุศิษย์ ส่วนเหรียญรุ่นแรกนั้นก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับเป็นที่ต้องการของ คนที่นิยมชมชอบในการบูชาเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกของท่านนี้ก็จะเป็นทรงเสมานะครับผมเป็นทรงเสมาแล้วก็ข้างหลังก็จะมีอักขระเลขยันต์ ซึ่งต่อไปคิดว่าเหรียญรุ่นแรกของท่านนี้น่าจะเป็นเหรียญหลักของภาคตะวันออกอีกเหรียญหนึ่งนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นที่2นะครับที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ก็คือเป็นเหรียญเจริญพรนะครับ ชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับว่าเจริญพรนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็สร้างปีพ.ศ. 2560 นะครับที่เคยได้นำเรียนไปข้างต้นแล้วนะครับผม เหรียญรุ่น3นะครับคือเหรียญเสมาพิมพ์หัวเสือนะครับ ซึ่งสร้างก็ปี 2561 นะครับเป็นการฉลองอายุครบ8รอบของหลวงพ่อนะครับก็คือ84 ปีนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่จะเป็นเหรียญหลักของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อรวยโดยเฉพาะชื่อท่านก็ชื่อเป็นมงคลอยู่แล้วนะครับ สำหรับหลวงพ่อรวยนี่ครับก็จะมีหลายหลายวัดนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมซึ่งท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลแล้วก็วัตถุมงคลท่านก็เป็นที่ต้องการนะครับของคนที่นิยมศรัทธานะครับ และอีก หลวงพ่อรวยนี้ท่านก็เริ่มมีชื่อเสียงนะครับได้สร้างวัตถุมงคล เหล่าศิษยานุศิษย์ได้นำไปบูชาก็เกิดประสบการณ์ แล้วก็เกิดการบอกต่อนะครับ ซึ่งก็ในปัจจุบันนี้นะครับโลกออนไลน์นะครับมีการแชร์ ประสบการณ์ต่างๆนะครับในการ บูชาท่านในการนำเหรียญวัตถุมงคลของท่านไปบูชาติดตัวนะครับ สำหรับช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับก็ขอแนะนำนะครับ ประวัติของท่านคร่าวๆแล้วก็ เป็นแนวทางในการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับว่าจะสอหาครูบาอาจารย์ที่ท่าน มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับได้รับการเล่าเรียนถ่ายทอดวิทยาคมจากครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีมากมายหลายรูปนะครับ ที่ผมนำมานี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของครูบาอาจารย์ที่ท่านยังดำรงขันอยู่นะครับยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปกราบนะครับขอพรนะครับนมัสการขอพรท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม ก็คือหลวงพ่อรวยนี่นะครับวัดมาบตาพุตนะครับอยู่จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับปีพ.ศ. 2564 นี้ เกิดวิกฤตนะครับโรคโควิด -19 ซึ่งทุกๆที่ก็มีการ เฝ้าระวังนะครับแล้วก็มีมาตรการในการควบคุมโรคระบาดนะครับ ช่วงนี้อาจจะยังไม่สะดวกนะครับในการเข้าไป นมัสการท่านเพราะว่าทางวัดก็อาจจะปิดวัดนะครับแล้วก็จะเพื่อป้องกัน การระบาดของโรคนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อความปลอดภัยของหลวงพ่อท่านด้วยเพราะว่าท่านก็มีอายุพรรษามากแล้วนะครับผม ซึ่ง ส่วนมากแล้วศิษยานุศิษย์ที่สร้างวัตถุมงคลของท่านนี้ก็ รออยู่นะครับบางรุ่นก็รอให้ท่านปลุกเสกนะครับ รอให้ท่านปลุกเสกอยู่เพราะว่าหลังจาก สถานการณ์คลี่คลายไปแล้วนะครับผม ก็คงจะมีการปลุกเสกวัตถุมงคลที่กำลังรอทำพิธีอยู่นะครับ ก็ นับว่าเป็นโอกาสดีนะครับของศิษยานุศิษย์จะได้ นำวัตถุมงคลของท่านมาบูชาติดตัวนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจในการทำมาค้าขายดำเนินชีวิตประจำวันนะครับทำธุรกิจการงานต่างๆให้มีความร่ำรวยนะครับดังชื่อหลวงพ่อท่านนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ ก่อนจบนี้นะครับก็ขอบารมีของหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุตนะครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จงมีความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองบริวาร ร่ำรวยในศีลในธรรมนะครับผมขอให้หลวงพ่อรวยจงให้พรทุกๆท่านนะครับจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ ในสิ่งที่มุ่งหวังนะครับสิ่งใดที่ถูกต้องตามคำนองคองธรรมนะครับ ขอให้จงสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ บารมีหลวงพ่อรวย จงดลบันดาล สาธุ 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 ครับก็จบไปนะครับประวัติของหลวงพ่อรวยนะครับวัดมาบตาพุตนะครับผม ขอขอบคุณมากครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ